ในที่สุดนะครับ โครงการรถถัง K-2 ของทางประเทศเกาหลีใต้นะครับ ก็ได้มีการคว้าข้อตกลงนะครับ ที่จะส่งมอบหรือว่าขายรถถังรุ่นที่มีชื่อว่า K-2 เนี่ยให้กับทางประเทศได้สำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็ข้อตกลงเนี่ยดีลนี้นะครับ มูลค่ากว่า หกพัน ล้านเหรียญสหรัฐกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วทำไมมันถึง หกพัน กว่าแล้วนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ส่งกันแค่ ห้าสิบสี่สิบ คันนะครับ เขาขายไปจำนวนกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ คันกันเลยทีเดียวนะครับ ในครั้งนี้ ซึ่งเกาหลีใต้ก็เตรียมที่จะส่งมอบแล้วในเร็วๆนี้นะครับ ทำให้ทางประเทศเกาหลีใต้ปัจจุบันนี้ครับ เริ่มที่จะขยับตัวนะครับขึ้นมานะครับ เป็นผู้นำนะครับด้านการส่งออกระบบป้องกันประเทศให้กับชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบรถถังนะครับ ระบบป้องกันภัยทางอากาศหรือแม้แต่เรือดำน้ำนั่นเอง ซึ่งในวันนี้ครับเกาหลีใต้นั้นได้มีการขายรถถัง K-2 นี้ให้กับใครครับ และรถถัง K-2 เนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใดนะครับ หรือแม้แต่ว่าการที่เกาหลีใต้นะครับได้มีการขายรถถังไปในครั้งนี้ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงทางยุทธศาสตร์อะไรยังไงกันบ้าง เดี๋ยววันนี้แอดจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นแอดก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่า เรื่องราวในวันนี้ครับ แอดนั้นจะขอมาพูดถึงข้อตกลงที่เพิ่งสรุปไปนะครับ ในการส่งออกรถถัง K-2 ของทางประเทศเกาหลีใต้มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ คันครับ ตามที่บริษัท Hyundai Rotem นะครับของประเทศเกาหลีใต้เนี่ยได้ออกมานะครับสรุปดีลนี้ครับ เพราะว่าสรุปดีลนี้มันต้องมีการตกลงนะครับกับทางประเทศผู้ซื้อนั่นก็คือประเทศโปแลนด์นั่นเอง สำหรับรถถังหลักครับ K-2 Black Panther นะครับชุดที่สอง ซึ่งจะช่วยเสริมขีดความสามารถครับด้านสงครามยานเกราะของนาโตในช่วงเวลาที่พลวัตด้านความมั่นคงของยุโรปนั้นกำลังเปลี่ยนแปลงไปแล้วครับ ตามการรายงานนะครับของสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับได้มีการ กล่าวนะครับถึงข้อตกลงนี้ว่ามันเกิดขึ้นท่ามกลางการใช้จ่ายด้านการป้องกันประเทศครับที่มันเร่งตัวขึ้นมากของทางประเทศโปแลนด์เพื่อที่จะตอบสนองครับต่อการรุกรานยูเครนนะครับของรัสเซียที่รัสเซียไปโบกยูเครนนะแล้วก็ทำให้ประเทศที่อยู่แถบๆนั้นนะระแวงไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟินแลนด์โปแลนด์นะครับไอ้แลนด์ทั้งหลายเนี่ยแบบระแวงไปหมดแล้วว่ากลัวว่าพ่อใหญ่ปูตินนะครับจะลุกขึ้นมาโบกพวกเขาด้วยอะไรพวกนี้นะครับทำให้งบประมาณด้านการป้องกันประเทศเนี่ยพุ่งปรี๊ดนะครับคือแบบโอ้โหทะลุทะลวงกันขึ้นเยอะกว่าทองกันไปอีกนะครับในช่วงนี้นะครับทำให้ข้อตกลงนี้ครับ มันเป็นข้อตกลงที่มีมูลค่าสูงครับกับทางโปแลนด์อย่างที่แอดบอกไปครับก็อยู่ที่ หกพัน ล้านดอลลาร์ครับซึ่งถือเป็นการส่งออกอาวุธนะครับครั้งใหญ่ที่สุดของเกาหลีใต้เลยนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับ โดยเน้นย้ำครับถึงบทบาทเชิงกลยุทธ์นะครับของรถถัง K-2 รุ่นนี้ ภายในท่าทียับยั้งที่กว้างขึ้นของนาโตและความทะเยอทะยานครับของกรุงโซลที่จะติดอันดับครับผู้ส่งออกอาวุธรายใหญ่นะครับหรือว่า top four ของโลกนั่นเองนะครับที่จะส่งออกอาวุธอะไรพวกนี้นะครับอยากขึ้นขยับเข้ามาเป็น top four โดยเราจะไปดูที่รถถัง K-2 Black Panther นี้กันสักหน่อยครับ โดย K-2 Black Panther นะครับจะมีการพัฒนาโดยบริษัท Hyundai Rotem ครับ มันเป็นรถถังนะครับที่ได้รับการยอมรับครับว่าเป็นรถถังหลักที่ล้ำหน้าที่สุดรุ่นหนึ่งครับที่ประจำการอยู่บนโลกเราณปัจจุบันนี้ครับ โดยเกาหลีใต้เนี่ยหรือว่าบริษัท Hyundai Rotem เนี่ยเขาจะผสมผสานนะครับเกราะแบบ modular นะครับแล้วก็จะมีปืนครับเป็นลำกล้องเรียบ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรพร้อมระบบกระสุนอัตโนมัติครับระบบควบคุมการยิงขั้นสูงและระบบกันสะเทือน hydropneumatic ครับที่มันจะช่วยให้ปืนอ่ะแบบควบคุมนะครับแบบไม่พลาดเป้าถึงแม้รถถังกำลังวิ่งอยู่อะไรประมาณนี้แต่ว่าเราเล็งเป้าไปแล้วนะครับไอ้ระบบ hydropneumatic ส่วนนี้นะครับมันจะช่วยให้ปืนนะครับสามารถยิงไปได้แม้ว่ารถถังนั้นเคลื่อนตัวอยู่นะครับมันจะเพิ่มความคล่องตัวและก็เสถียรภาพในการใช้งานมากขึ้น และนอกจากนี้ครับ K-2 เนี่ยมันยังมีระบบป้องกันแบบ Active นะครับแล้วก็ระบบลุยข้ามสิ่งกีดขวางในน้ำลึกได้นะครับซึ่งเป็นความสามารถครับที่ทำให้ K-2 นั้นได้รับความนิยมครับในภูมิประเทศของทางประเทศยุโรปมากขึ้นนั่นเอง ภายใต้ข้อตกลงใหม่นี้ครับจะมีการส่งมอบรถถังเพิ่มเติมครับอีกหนึ่งร้อยแปดสิบคันครับโดยหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคันนะครับผลิตขึ้นในเกาหลีใต้ครับ และรถถังที่เหลือครับจะประกอบในโปแลนด์นะครับโดยบริษัท Polish Armament Group นั่นเองหรือว่า พี จี ซี นะครับของทางประเทศโปแลนด์ซึ่งมันก็โปแลนด์เขาได้ดูแลนะครับคือว่ารัฐเขาก็ดูแลบริษัทนี้อยู่ โดยได้รับการดัดแปลงนะครับที่ปรับแต่งให้เข้ากับความต้องการด้านการปฏิบัติการนะครับของกองทัพโปแลนด์และส่วนประกอบในพื้นที่นี้ครับถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะครับของแพ็กเกจการโอนถ่ายเทคโนโลยีที่กว้างขึ้นซึ่งตกลงกันครับระหว่างวอร์ซอและก็โซลนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากรู้นะครับว่ารายละเอียดในข้อตกลงครั้งนี้ โปแลนด์นะครับจะได้อะไรมากกว่ารถถัง Black Panther หรือว่ารถถัง K-2 รุ่นนี้ของทางประเทศเกาหลีใต้ไหมเนี่ยนะครับก็ลองย้อนกลับไปฟังกันได้ครับในคลิปที่แอดเคยทำไว้แล้วว่าจะมีการข้อตกลงนู่นนี่นั่นนะครับที่ทางประเทศโปแลนด์นั้นจะได้ไปนะครับมากกว่ารถถังที่หรือว่า offset policy ที่เขาพูดกันอะไรประมาณนี้นะครับเราไปดูที่เส้นทางการปฏิบัติการดีกว่าว่า K-2 เนี่ย มันถูกใช้งานมานานหรือยังแล้วมันมีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใดอะทำไมถึงโปแลนด์เขาถึงซื้อไปอะเออนะครับเรามาดูกันดีกว่าครับ โดยเส้นทางการปฏิบัติการของ K-2 นะครับถ้าเราย้อนกลับไปนะครับมันเนี่ยเข้าร่วมกองทัพนะครับของเกาหลีใต้เนี่ยในช่วงปี สองพันสิบสี่ ครับ หลังจากการพัฒนาในประเทศนะครับมานานกว่าทศวรรษครับเพื่อเอามาแทนที่รถถัง เค วัน รุ่นเก่า และการออกแบบแบบแยกส่วนครับมันก็ได้รับการพิสูจน์แล้วครับว่าสามารถปรับให้เข้ากับการส่งออกได้ ทำให้รถถัง K-2 นี้ครับมีตำแหน่งในการแข่งขันกับรถถังมาตรฐานของ NATO ชั้นนำอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Leopard ทู เอ เซเว่น ครับของประเทศเยอรมนีหรือแม้แต่ เอ็ม วัน เอ ทู Abrams ของทางประเทศสหรัฐครับคือมันสามารถเทียบชั้นกันได้หมดเลยและด้วยมูลค่าที่มันมีมีค่าตัวที่แบบน่าซื้อน่าจับต้องมากกว่าอะไรประมาณนี้แต่ว่าคุณสมบัติเนี่ยมันมันใกล้เคียงกันไปเลยทีเดียวนะครับทำให้มันนั้นได้รับการยอมรับมากขึ้นนั่นเองในปัจจุบันนี้ แล้วก็การที่โปแลนด์ครับจัดซื้อรถถัง K-2 นะครับ ก็คือมีการจัดซื้อไปครั้งแรกนะครับในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งครับของแพ็กเกจอาวุธมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ครับซึ่งรวมไปถึงปืนใหญ่ Howitzer ครับ K-9 และก็เครื่องบินรบเบา fa50 นะครับทำให้วอร์ซอนั้นกลายเป็นลูกค้าด้านการป้องกันประเทศรายใหญ่ที่สุดของเกาหลีใต้ในปัจจุบันนี้ไปเลยนะครับโดยชุดนี้ครับหรือว่าชุดที่สองที่จะส่งรถถัง K-2 ไปนี้ครับเพื่อที่จะขยายความสัมพันธ์ดังกล่าวอย่างมีนัยสำคัญครับรวมไปถึงการผลิตในท้องถิ่นที่เพิ่มมากขึ้นครับการจัดหาชิ้นส่วนในท้องถิ่นมากขึ้นและก็การชดเชยทางอุตสาหกรรมครับที่มันสอดคล้องกับแผน Rearm on Europe นั่นเองนะครับที่เขาไทยมีการทำไว้นะครับของโปแลนด์และก็ทางประเทศเกาหลีใต้และก็ทางสหภาพยุโรปที่มีการรวมตัวกันเพื่อที่จะพัฒนาแผนการนี้ครับ ซึ่งส่งผลครับการผลิตด้านการป้องกันประเทศในท้องถิ่นและก็ความยืดหยุ่นนะครับของห่วงโซ่อุปทานนั่นเอง หากเปรียบเทียบครับรถถังหลักรุ่นเก่าของฝั่งตะวันตกแล้วเนี่ย K-2 Black Panther เนี่ยจะมีความโดดเด่นนะครับ ในระบบการสะเทือนครับที่ทันสมัยมากขึ้นความสามารถในการสะเทินน้ำสะเทินบกครับและก็ระบบป้องกันเชิงรุกแบบบูรณาการ ซึ่งช่วยการปรับปรุงความคล่องตัวครับและก็ความอยู่รอดจากภัยคุกคามของรถถังสมัยใหม่ เกราะแบบแยกส่วนครับนอกจากนี้รถถังนั้นยังมีการออกแบบนะครับหรือว่าการใช้สถาปัตย์แบบดิจิทัลครับมันช่วยให้อัปเกรดได้เร็วขึ้นตามความต้องการในสนามรบที่เปลี่ยนแปลงไปซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญครับเมื่อพิจารณาถึงสภาพแวดล้อมความปลอดภัยแบบไดนามิกที่มีปีกของ นาโต้เป็นตัวควบคุมอยู่นั่นเอง ในเชิงยุทธศาสตร์ครับ การจัดหาใหม่นี้ครับมีความสำคัญทางภูมิรัฐศาสตร์อย่างมาก การสร้างสายผลิตในประเทศโปแลนด์ทำให้ฐานอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของยุโรปนั้นแข็งแกร่งขึ้นและการทำงานร่วมกันของ นาโต้ก็แข็งแกร่งขึ้นครับ ซึ่งช่วยสนับสนุนเป้าหมายของวอร์ซอครับในการส่งกองกำลังยานเกราะที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรปสำหรับเกาหลีใต้แล้วข้อตกลงนี้ครับแสดงให้เห็นถึงบทบาทของอุตสาหกรรมด้านการป้องกันประเทศในฐานะเครื่องมือในการปกครองประเทศเสริมสร้างความสัมพันธ์กับพันธมิตรในยุโรปและช่วยให้โซลนั้นบรรลุเป้าหมายระดับประเทศครับในการเป็นหนึ่งในสี่ของประเทศผู้ส่งออกอาวุธรายใหญ่ที่สุดของโลกภายในปี สองพั พันยี่สิบเจ็ด ตามที่รัฐบาลของประธานาธิบดียุนซอกยอนได้มีการเน้นย้ำไว้นั่นเอง โดยความสามารถในการผลิตนะครับในพื้นที่จะช่วยสร้างรากฐานครับสำหรับคำสั่งซื้อเพิ่มเติมจากสมาชิกนาโต้รายอื่นๆ ที่กำลังมองหาเกราะที่ทันสมัยและเชื่อถือได้ครับ ซึ่งสามารถบูรณาการเข้ากับอุตสาหกรรมภายในประเทศได้นั่นเอง เอาง่ายๆครับ พันธมิตรในยุโรปเนี่ยปัจจุบันนี้โปแลนด์กลายเป็นลูกค้าของทางประเทศเกาหลีใต้ไปแล้ว ถ้าเกิดว่า เกาหลีใต้นะครับส่งของดีไปนะครับโปแลนด์แบบใช้งานได้ดีแบบพันธมิตรนาโต้มองแล้วอะไรทำไมมันดีขนาดนี้ Black Panther K-2 อะไรพวกนี้นะครับอาจจะทำให้ประเทศอื่นๆในกลุ่มยุโรปครับเริ่มหันมาสนใจที่จะซื้อของจากประเทศเกาหลีใต้และเกาหลีใต้ก็สามารถที่จะขยับตัวขึ้นเป็น top four ในการส่งออกได้แน่นอน เพราะว่าค่าตัวของอะไรต่างๆเหล่านี้มันจะมีราคาถูกนะครับถ้าไปเทียบกับของที่ซื้อจากบ้านเขาเองอะไม่ว่าจะซื้อจากเยอรมันหรือแม้ซื้อจากอเมริกาของก็มันแบบมันจะถูกกว่านะครับแบบเกือบครึ่งต่อครึ่งกันเลยทีเดียวนะครับเอาเอาง่ายๆว่า Eurofighter Typhoon Dassault Rafale ราคาเท่าไหร่ fa50 ราคาเท่าไหร่แอดพูดแค่นี้พอนะครับเพื่อนๆก็ลองไปดูแล้วกันว่ามันถูกกว่ามากน้อยเพียงใดถึงแม้ว่าระบบอะไรต่างๆนี่ก็บอกเฮ้ยของยุโรปมันต้องดีกว่าดิเออนะครับแล้วแต่มุมมองนะครับแต่ของจีนก็ดีนะเออลองคิดดู และข้อตกลงนี้ครับมูลค่ากว่า หกพัน ล้านดอลลาร์ที่บริษัท Hyundai Rotem เนี่ยกลายเป็นผู้เล่นสำคัญครับในตลาดรถหุ้มเกราะระดับโลก และแสดงให้เห็นครับถึงศักยภาพในการส่งออกรถถัง K-2 ครับนอกจากเอเชียในปัจจุบันนี้นอกจากนี้ครับยังมีการสะท้อนถึงกลยุทธ์ที่กว้างขึ้นของเกาหลีในการรักษาโดเมนตัมครับการส่งออกด้านการป้องกันประเทศที่แข็งแกร่งหลังจากการเซ็นสัญญานะครับมูลค่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ล้านในปี สองพันยี่สิบสอง และลดลงนะครับเหลือ เก้าพันห้าร้อย ล้านในปี สองพันยี่สิบสี่ รวมไปถึงครับการเจรจาและก็รถโชว์ของการส่งออกนะครับล่าสุดนี้เน้นย้ำครับถึงโอกาสเพิ่มเติมในยุโรปและก็ตะวันออกกลางครับ ประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นอิรักสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับที่ยังคงสนใจในการที่แบบซื้อรถหุ้มเกราะของทางประเทศเกาหลีใต้นะครับแล้วก็ที่แน่ๆเลยซื้อ kf21 แน่ๆนะครับส่วนสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยก็แบบจ้องมองอยู่ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่อ่ะส่งมาให้บ้านเราด้วยนะบางอยากได้นะครับและความสำเร็จครั้งล่าสุดนะครับของ K-2 Black Panther ในครั้งนี้นะครับที่ส่งออกไปว่าหนึ่งร้อยแปดสิบ คันเนี่ยมันก็เน้นย้ำครับถึงวิธีการที่เกาหลีใต้นั้นเปลี่ยนแปลงภาคส่วนด้านการป้องกันประเทศครับให้กลายเป็นสินทรัพย์เชิงยุทธศาสตร์ที่มีความสามารถในการกำหนดโครงสร้างมั่นคงของยุโรปและอื่นๆครับขณะเดียวกันก็ส่งเสริมครับความร่วมมือทางอุตสาหกรรมระยะยาวที่สัญญาครับว่าจะได้รับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจทางเทคโนโลยีและก็ทางภูมิรัฐศาสตร์ที่สำคัญกับประเทศผู้ซื้อนั่นเองเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงครับกับดีลมูลค่ากว่า หกพัน ล้านเหรียญครั้งนี้ครับ รถถังกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ คันมันจะเสริมสร้างกองทัพโปแลนด์ได้ดีมากน้อยเพียงใด และประสิทธิภาพของ K-2 Black Panther ทางประเทศเกาหลีใต้เนี่ยเพื่อนๆคิดว่ามันจะทำได้ดีอย่างที่เขาออกมาประกาศไว้หรือไม่นะครับเพื่อนๆก็ลองแสดงความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆดูครับแอดเราอ่านความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆทุกคนอยู่นะครับส่วนใครนะครับที่อยากรู้ว่าไอ้ดีลนี้นะครับเขาได้ไปตกลงกันยังไงและในดีลนี้มันมีอะไรกันบ้างก็ย้อนกลับไปฟังกันได้แอดทำคลิปไว้แล้วเดี๋ยวแปะไว้ให้ท้ายคลิปแล้วกันเอาเป็นว่าอย่าลืมนะครับแสดงความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆกันมาเด้อครับไปละบ๊ายบาย